มื้อนี้จูนอยากกินปิ้งกบปิ้งปลาหลดสดค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ จูนสิย่างไฟอ่อนๆค่ะ มาจากทุกคนค่ะมื้อนี้จูนตำซั่วกุ้งสดปูแป้นนะคะ แล้วก็นี่แหละ ที่จูนอยากกินจ้ะ มาค่ะ มากินแซ่บๆร่วมกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้เวลามากวักแล้วค่ะมื้อนี้กวักยามเมื่อคืนค่ะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มสี่สิบนาทีค่ะ มาพี่น้องมากินนำกันค่ะ นี่แหละค่ะตำซั่วข้าวเหนียวกระติบเมื่อวานค่ะ Um, the time now <laughs> nine p m forty minute. Yes, I'm gonna have spicy uh, green papaya salad mixed with um, noodle and shrimp and crab. I will give you in English later. And this one frog. Come enjoy with me, come come. มาจ้ะพี่น้อง โอ้ย เล็บจูน เล็บบ่แข็งแรง เดี๋ยวเอากองเขาลงข้างล่างค่ะ อยากกินแบบนี้มื้อนี้ปูแป้นแช่น้ำปลาแล้วก็กุ้งสดแช่น้ำปลาแฟนจูนกำลังนั่งกินค่ะ จูนเฮ็ดให้เรียบร้อยค่ะ อืมอุ่นเข่าค่ะ ผักลวกผักสด มาพี่น้องมา มาลุยมาลุยค่ะ แซ่บๆกับจูน อยากกินแบบนี้ก็เฮ็ดกินแบบนี้พี่น้อง อ้ำอืมแช่น้ำปลาอืมแซ่บจักชั่วโมง ออกเข้มนิดหน่อย ตั้งใจสิกินยามมื้อคืนค่ะ มื้อนี้ไปซื้อของอยู่ซุปเปอร์ยามมื้อเว็นบ่ถึงว่าเว็นค่ะสี่โมงห้าโมงแลงจากตัวใหญ่ๆเหลือส่ำนี้พี่น้องแห้งหมดย้อนอยากกิน กินปิ้ง เจ้าเป็นหยังได้กินซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็โอเคแล้วค่ะ แต่มันคือเมืองไทยเลยก็บ่ได้ แซ่บคือเก่าปลาหลดนี่แซ่บ <laughs> อืม เฮียนอื่นก็กำลังกินข้าวค่ะ แฟนจุนจุนเฮ็ดอาหารฝรั่งให้กินคือเก่า มาลวกกระสุนค่ะพี่น้อง อืม กับข้าวมื้อแรกก็จะรัวแบบนี้แหละค่ะ กับข้าวกับปลาไผมักแบบใดเฮ็ดกินไปโลดจ้ะแบบที่เจ้าของมักนั่นล่ะ ร่างกายไผร่างกายมัน <laughs> ผู้ใดมักกินดิบกินได้ก็พากันกินไปโลดอืม เจ้าเคยกินแบบใดก็กินไปโลดค่ะ แต่อย่าลืมเด้อค่ะสมัยนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปค่ะ ระวังไว้ก็ดีเหมือนกัน ว่าจะกินติดฟันทันทีค่ะ ผัก ลวกกระสุนทันทีจูนเนาะอืม อืม หมักเกลือผงชูรสนิดหน่อย อร่อย เอาไส้เอาขี้ออกหมดเลย กินแล้วนึกถึงสมัยเด็กหน่อยค่ะ ลงหน้า นี่กินปิ้งปลาหลดหอมห่วยๆ สวรรค์อีหลีอีหลอ สังเกตดูนะคะ ขอพูดภาษากลางค่ะ คนสมัยนี้จะ โหยหา ชีวิตเก่าๆค่ะ ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่เร่งรีบ ไม่แก่งแย่ง สมัยก่อนจนเด็กๆไม่มีหรอก ใครจะมาขับรถปิกอกปิกอัพ โรงเรียนก็เรียนโรงเรียนในหมู่บ้าน ไม่ได้พาลูกหลานไปเรียนในเมือง วัตถุนิยมทำให้คนเปลี่ยนไปค่ะ จริงๆแหละ เวลาเราย้อนกลับไปดูสมัยอดีตเนี่ย จะเห็นความแตกต่าง ว่าคนสมัยก่อนเขาไม่ได้มา ดิ้นรนเป็นหนี้เป็นสิน เพื่อที่จะเอาหน้า สมัยอดีตเขาดิ้นรนเพื่อปากท้อง แต่สมัยนี้ ดิ้นรนเป็นหนี้เป็นสินเพื่อเอาหน้า จูนไม่เอาด้วยหรอกจูนนะ ใครอยากมีหนี้มีสินก็มีมีไป <laughs> จุนขออยู่แบบไม่มีหนี้ดีกว่า ผักลวกเมื่อวานค่ะ หวาน เอาข้าวเหนียวอีกปั้นก่อนค่ะ ได้กิน อืมกรอบพี่น้อง ต้องขอบคุณแฟนจูน อืม อืมแฟนจูนคุยโทรศัพท์กับพ่อแม่ มาค่ะพี่น้องค่ะ ทุกคน อืม สิลุยสิลุยแล้ว กบ <laughs> กระดูกเขาใหญ่เลยค่ะกบ เฮ็ดกินพ่อเจ้าของหายอยากพี่น้องจ๋า อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเอง อันนี้แข็งหน่อย อืมต้องเคี้ยวให้ละเอียดค่ะ อืมเครื่องบิน ตัวสุดท้ายค่ะ กุ้ง กระแดะอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาแบบนี้ ข้าวหนาจุน สะดุ้งน้ำหอนดีกว่าค่ะ <laughs> กินง่ายกว่ากันสะดุ้งน้ำร้อน แบบนี้เอียเลียโพด จุนถึงเฮ็ดบ่บ่หลายไงค่ะ <laughs> เพราะจุนรู้ว่าเจ้าของกินได้เท่าใด สงสัยฟันจุนห่างพี่น้องค่ะ โอ้ย จังเล่มค่ะจังเล่มกิน แซ่บๆแบบบ้านๆค่ะ จุนสินั่งเล่มกินค่ะนี่กินกับข้าวเหนียวอีกสักหน่อยก่อนค่ะ <laughs> โอเคแล้วค่ะ คลิปนี้จุนขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราจะพอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ